ลมเช้าสายหมอกยิ้มรับดอกไม้บาน นกร้องเพลงขับขานบายสีสู่ขวัญวันใหม่
ครับศิลปินท่านนี้นะครับนะคุณอ้อยวิภาจันทรกูลนะครับเป็นนักร้องลูกกรุงยอดนิยมนะครับเจ้าของบทเพลงรักสำรอง
ความบริสุทธิ์สดใส ดุจคำขาวผ่องโยงใย เพราะธรรมชาติคือธรรม
นะครับที่ ขับร้อง มากมายนะครับเป็นอัลบั้มที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นอัลบั้ม
ทำขาวพราวกล้า ดันสว่างหัวใจ
วิภา1 2 3 4นะครับนะอยู่ในซีดีแล้วก็อยู่ในคาราโอเกะนะครับ
เหมือนทำดีเมื่อใด ใจก็ปลอดมืดดิ่งดำ
เสียงร้องไพเราะไพเราะมากครับในบทเพลง
เพราะดีคือชื่อ
บาปบุญหนุนนำครับนะให้เกียรติกับสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายนะครับในโครงการธรรมคีตาภิรมย์ครับคุณ
ของบุญและกุศล ธรรม พ้นมืดพาพ้นทางต่ำ
วิภาจันทกูลหรือคุณอ้อยครับ
ตามธรรมชาติของบุญ ทำดำนำพา พ้นชั่วมาฉุดดึง เพราะชั่วคือบาปตราตรึง พาให้ชีวิตขาดทุน จิตใจจมจม ไม่สมเกิดมาเพราะบุญ ติดตรงล้อบาปพาหมุน เวียนวนตามพ้นกำแน่ ความทุกข์ความสุข เหมือนทำขาวทำดำ ขาวเพราะกุศลกรรม ดำเพราะบาปจริงแท้